สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูงานน้องหมานะคะ โอ้ ทางเข้าค่ะอลัง เดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อนค่ะ ได้แล้วบัตร เข้างาน ขอกี้ขอกี้ นอนแล้วไม่สนแล้ว จ้าเอ๋ <laughs> ตัวเล็กมากเลยอ่ะ ตัวเล็ก เอ้ยกัดแล้ว กัดกรงแล้ว กามี่ น่ารักอ่ะ ตัวก็เริ่มเลย ขนฟูฟู โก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  อะไรกัดกันแล้วอ่ะ ไม่มองกล้องเลย แกหน้า
จะเริ่มจากไปมู่
ต่างบ้านต่างบ้านเลียกัน
นะคะ ไปมู่ไข่ต้มและหมูหวาน3ตัวนี้นะคะ
ชิวๆเลย
ไปมู่ไข่ต้มหมูหวาน
ต่างบ้านเลียกัน
ถ้าพร้อมแล้วฟังเสียงนกหวีดฮะ
ต่างบ้านเลียกันเองค่ะ ไปแล้ว
ไซส์ A คือใคร
น่ารักเจ้า
ไข่ต้มป่ะ ไข่ต้มนะ ไข่ต้มแล้วก็ต่อด้วยไปมู่ค่ะ
ตัวนี้ น่ารักจัง รถก็น่ารัก
โต๊ะหมายเลข 2
นั่งอ่านในรถ
ไข่ต้มของคุณจี้โต๊ะหมายเลข3
หายแก น้องเคนายงำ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  จูดี้ กันยังไง เอ้ย อุ้ยนิ่งเลยอ่ะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงๆเลยอ่ะ
นกหวีดแล้วค่อยน้องทานะเซตนี้ พร้อม 1 2ไปครับ บุ๋มบิ๋มซัมเมอร์บุ๋มบิ๋ม เมอร์ฟี่ซัมเมอร์เมอรี่ลีโอ ใครหมดแล้วค่อยยกมือนะ เออฟี่เธอทำให้ฉันเสียใจนะเธอต้องกินสิ เธอมาโชว์ตัวอย่างเดียวหรอกเธอกินด้วยกินหน่อยลูกกินหน่อย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะแม่จ๋าที่ปล่อยหมาอย่าให้หมาเหยียบเส้นคนเรียกอย่าขยับออกจากที่นะคะอยู่เลนใครเลนมันรอจนกว่าหมาจะไปหาเรานะ พร้อม มาหาแม่มาพร้อม 1 2แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ท่านออกสุนัขพันธ์ไทยหลังอานในรุ่นแชมเปี้ยนเพศเมียนะครับ
ซีซ่าอยู่ไหมจ๊ะ ซีซ่า
น่ารักอะ <chuckles> น่ารักดีอะ
กับพี่เฮ
บูธเขาน่ารักดีอะ
นี่ช่วยไม่มาพี่เฮไหนขอขยับอ๋อนั่นไง
ถูกต้องครับรับโปรโมชั่นและกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับคุณเป็นลูกค้าของเราหรือว่าเป็นนี่เดินเข้ามาถ่ายได้ด้วย
น่ารักดี ขนมนมแพะเยอะแยะเลย อันนี้ตู้อบแน่เลย เป่า <chuckles> เป่าให้ดูเลยเย็น เย็นใหญ่เลยว้าวรถเข็นคันเล็กๆ สวยดี โบนัสนี่ต้อง5,000
เกงลายแมวโคราชด้วย
เสื้อน้องหมาตัวใหญ่นะคะ
ดิฉันอยากได้มากเลยค่ะพี่หลายท่านถามหาเยอะมากๆนะคะใครที่อยากได้ต้องรีบกันสักนิดนึงเพราะว่ากางเกงลายแมวโคราชมีจำนวนจำกัดค่ะซื้อสินค้าใน
นี่มีหลายแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ของด็อกกี้ น่ารักเนี่ยเบาะเย็น มีการมานอนเล่นนะ <chuckles> ติดใจ <chuckles> บูธค่ะบูธ
ลัฟฟี่หรือลูฟี่อันนี้
ของเล่นน่ารักดี
ลูฟี่ของคุณนาราพรและ
เอาไปไหนเอาไปไหน ได้กินก็ได้ยังน่ารักอ่ะ อืม อ่า ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ